สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YOU WIN I WIN Official Congratulations สเปนสร้างผลงานสุดยอดปราบอังกฤษ 2-1 ผงาดคว้าแชมป์ยูโร 2024 ได้อย่างยิ่งใหญ่ สเปนสร้างผลงานสุดยอดปราบอังกฤษ 2-1 ผงาดคว้าแชมป์ยูโร 2024 ได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นชาติแรกที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ยูโร 4 สมัยได้ ทัพกระทิงดุโชว์ฟอร์มได้อย่างสมบูรณ์แบบในรอบสุดท้าย เมื่อพวกเขานั้นสร้างสถิติเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด 7 แมตช์ แถมยังเสียแค่ 4 ประตู พร้อมกับตะบันไปถึง 15 ประตู โดยถือเป็นผลงานที่สุดเพอร์เฟกต์ภายใต้การคุมบังเหียนของหลุยส์ เดลาฟวนเต ในขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือทีมชาติอังกฤษ ก็ต้องบอกเลยว่ากัดท่อนกัดแท่นมาตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มแล้ว แต่ก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ ในขณะที่รอบน็อกเอาท์นั้นก็เจียนอยู่เจียนไปทั้งในเกมกับสโลวาเกีย ที่สามารถเอาชนะช่วงต่อเวลาพิเศษได้ และเกมกับสวิตเซอร์แลนด์สามารถเอาชนะจุดโทษได้ ก่อนที่อังกฤษนั้นจะโชว์ฟอร์มโดดเด่นในเกมที่ชนะเนเธอร์แลนด์ในรอบตัดเชือก ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งทัวร์นาเมนต์นี้ทีมชาติอังกฤษโชว์ฟอร์มโดดเด่นได้เพียงแค่นัดเดียว ก็คือเกมที่ชนะเนเธอร์แลนด์เท่านั้น สำหรับทัวร์นาเมนต์บนแผ่นดินใหญ่ของเยอรมนีก็คือยูโรในปีนี้ แม้จะเป็นการแจ้งเกิดแบบเต็มตัวของลามินยามาลปีกดาวรุ่งชาวสเปนิชที่โชว์ฟอร์มได้ตื่นตาตื่นใจอย่างมาก พร้อมกับสร้างผลงานยิง 1 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ซึ่งมากที่สุดในศึกยูโรครั้งนี้ นอกจากนี้ดาวรุ่งจากเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนายังสามารถสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุด 17 ปีกับอีก 1 วัน ที่ลงเล่นตัวจริงในรอบชิงชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์แซงหน้าเปเล่ตำนานกองหน้าทีมชาติบราซิล ที่ลงเล่นนัดชิงฟุตบอลโลกในปี 1958 ในวัย 17 ปีกับอีก 249 วันได้ ผลงานระดับ masterpiece สำหรับเด็กน้อยที่อายุแค่ 17 ปี จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกที่เขานั้นจะได้รับเลือกให้เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์จากผลงานการสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีมชาติสเปน ในส่วนของนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้ก็ตกเป็นของโรดี้กองกลางคนสำคัญที่ทำหน้าที่ปิดทองหลังพระ และมีส่วนอย่างมากในการช่วยให้แผงมิดฟิลด์ของทัพกระทิงดุนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และสุดท้ายต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติสเปนที่สร้างผลงานสุดยอดที่คว้าแชมป์ยูโรปี 2024 ไปได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยความสำเร็จครั้งนี้ทำให้พวกเขากลายเป็นชาติแรกที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ยูโรไปได้ 4 สมัย สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ